ใน EP นี้ก็จะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดของตัวละครพี่ กับตัวละครที่มีชื่อว่า Nightmare Freddy เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับในช่วงต้นเกมที่พี่ได้มา และอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเจ้า Nightmare Foxy แต่ตัวละครที่พี่ได้กล่าวมานี้พี่ได้มาจากไหน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่กดไลค์คืนนี้โดนพี่เกแน่ เปิดมาในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ได้ทำการ AFK ไว้ครับ เงินในตัวของพี่ตอนนี้ก็มีอยู่ 34,000 และตัวละครที่โคตรโหดโคตรตึงของพี่เลยนั่นก็คือเจ้า Nightmare Freddy ครับ กับ buff ที่พี่ใช้อยู่ก็จะเป็น buff Wither และตัวละครระดับ mythic อีก 2 ตัวที่พี่มีไว้ในครอบครองณตอนนี้ ในคลิปวิดีโอที่แล้วก็ได้มีน้องๆครับได้บอกพี่ว่าพี่ครับ map นี้มันก็สามารถสุ่ม buff ได้เหมือนกันครับ พี่ก็ได้ลองเอาเจ้าตัวเฟดดี้ของพี่ครับมาทำการสุ่ม buff ดู เอาเป็น speed 3ครับไว้เล่นในช่วงต้นเกม แต่จริงๆ คือมันไม่ต้องทำก็ได้นะโคตรเปลืองเลยว่ะและอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเจ้าฟ็อกซี่ buff ที่มันได้ก็จะเป็น buff Puppet ครับซึ่งบอกเลยว่าเป็น buff ที่ดีมากๆเลยครับทุกคน ได้ damage เพิ่มมา 50%ระยะเพิ่มอีก 50%และมาได้ในตัวกากเนี่ยนะ หลังจากที่พี่ได้มีตัวละครตึงๆแล้ว พี่ก็ได้ไปลงด่านต่อเลยครับ หลังจากที่ใน EP ที่แล้วพี่ก็ได้ลงค้างไว้ในชั้นที่ 5 ครับ ซึ่งตอนนั้นบอกเลยว่า damage ของพี่ไม่พอครับ แต่ว่าในรอบนี้บอกเลยว่าพี่มีเจ้า Nightmare Freddy แล้ว มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับ พี่ก็ได้เริ่มวางเจ้า Nightmare Freddy ก่อนในทางด้านขวาครับ เพราะว่าในทางนี้มอนมันออกมาถึง 2 ทางกันเลยทีเดียว และพี่ก็ได้วางตัวเจ้าเฟดดี้ครับที่มี buff speed 3แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับทุกคน จริงๆ กูไม่น่าสุ่ม buff เลยเปลือง soul ชิบหายเลย พี่ก็ได้วางเจ้า Nightmare Freddy ไว้กันหลังอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็วาง Nightmare Freddy ในทางด้านซ้ายอีกหนึ่งตัวครับ เท่านี้ก็จบแล้วครับทุกคน ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ดีมากๆครับ บวกกับ buff Wither ที่พี่ใช้ บวก damage 25%บวกระยะ 25%แต่ว่ามันจะลบ cooldown ของเราครับทุกคน พอพี่ได้มีตัวเจ้า Nightmare Freddy ครับ มันทำให้พี่เล่นง่ายมากๆเลยครับทุกคน วางแค่ 3 ตัว เหมือนพี่จะผ่านแล้วครับ แต่ว่า buff นี้คือมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถ้า buff จะให้ดีเขาบอกว่าต้องเป็น buff Shadow ครับ แล้วก็ไอ้กรอบรุ้งๆเนี่ยคือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรไหนเดี๋ยวพี่ขอลองวางเจ้าจิ้งจอกนี้หน่อยสิ คือพี่ได้ buff ดีมาด้วยนะ buff นี้คือบวก damage 50%ครับ แล้วก็บวกระยะอีก 50%ส่วนเรื่อง buff นี่คือพี่ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะ พี่ได้ลองวางเจ้า Golden Freddy ดู แล้วก็ได้อัพจนตันครับ ใช้เงินอัพค่อนข้างจะแพงเลยครับ damage ของมันอยู่ที่ 250 cooldown 1วิพี่คิดว่าตัวละครนี้น่าจะต้องใช้เป็น buff speed นะ เพื่อทำการลด cooldown และอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นกระต่ายสายฟ้าครับ ตัวละครนี้ดีมากๆครับ ตอนแรกพี่เห็น damage ของมันก็ตกใจครับว่าทำไมมันมีแค่ 25 เอง แต่พอไปดูลด cooldown ของมันนั่นก็คือ 0.05 ครับ งั้นก็แสดงว่า DPS ของมันนั้นต้องแรงมากๆครับ และ buff ที่พี่คิดว่าจะใช้ก็จะเป็น buff damage 3นั่นเอง และผ่านไปไม่นานบอสมันก็ได้ออกมา พี่ก็ได้ขายตัวละครที่อยู่จากฝั่งซ้ายของพี่ให้หมดครับ มาวางทางด้านขวา ซึ่งจริงๆ วางแค่เฟดดี้ตัวเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วครับทุกคน บอกเลยว่า Nightmare Freddy ของพี่นั้นโคตรโหดโคตรตึงครับ และพี่ก็ได้ไปลงกันต่อในคืนที่ 6 สยอง 10 สุดท้ายแล้วของชั้นที่ 1 วางเจ้า Nightmare Freddy ไว้ 3 ตัวในช่วงต้นเกม บอกเลยว่าชออีวอชิวครับ ไม่ว่ามอนจะมาในรูปแบบไหน Nightmare Freddy ของพี่ก็ตบหมดครับ ดูตบแบบรัวๆ และบอสก็ได้ออกมา พี่ได้วางเจ้ากระต่ายสายฟ้าไว้ 2 ตัวข้างหน้าครับ เพื่อจะมาลองวัด damage ดูครับ ว่า damage ของมันนั้นจะแรงหรือเปล่า บอกเลยว่าโคตรดีครับ เลือดบอสไหลเป็นน้ำและพี่ก็สามารถผ่านมาได้ครับในชั้นที่ 1
เย้ โอ้โห เสียงโคตรหลอนครับทุกคน โอ้โหเสียงหลอนจัด
หลังจากนั้นพี่ก็ได้ออกมาที่หน้าล็อบบี้รับของนิดหน่อย แล้วก็ได้มาทำการสุ่ม buff ให้กับตัวละครที่พี่ยังไม่มี buff ครับ
พี่คิดว่าเจ้า Nightmare Freddy ของพี่นี้ มันต้องได้ buff ที่ดีกว่านี้ครับ buff ที่พี่อยากได้เลยคือ buff Shadow ครับทุกคน เพราะว่ามันได้ damage เพิ่ม 100%ครับ แล้วก็ได้ระยะเพิ่มอีก 25% ส่วนเรื่อง buff นี่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่า buff ไหนจะดี แต่เท่าที่รู้นะทุกคนว่า buff เนี่ยน่าจะดีสุดครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของมันออกยากสุดนั่นเองครับ ส่วน buff ที่พี่ใช้อยู่ก็จะเป็น buff นี้ครับ โอเค ขออนุญาตสุ่มกันเลยแล้วกันไป ยกเลิกไป โอ้โห ได้ damage 3ไม่ดีครับไม่เอาขอ buff แบบตึงๆ shadow อะไรอย่างเงี้ยตัวละครนี้ต้องตึงครับเพราะว่ามันเป็นกรอบรุ้งด้วย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่นี้พี่คิดอะไรอยู่ครับ มันเป็นการกระทำที่ผิดพลาดมากๆเลยครับทุกคน โซพี่ไหลเป็นน้ำเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะทุกคนพี่หมดไปหลายสิบอันแล้วโอ้โหไม่ได้ดีๆเลยได้แต่อะไรก็ไม่รู้ก็พวก damage danger speed ไม่ต้องการไงกูไม่น่าเอาออกเลยครับทุกคนชิบหายโคตรเกลือดูสิ เฮ้ยรู้สึกเกลือเหลือเกินขอให้ buff ตัวอื่นก่อนดีกว่าครับโอเคเอาเป็น speed ตัวนี้น่าจะต้องเป็น damage นะเน้นเป็น damage เลยครับโอเค damage 3มากลับมาที่เจ้า Nightmare Freddy ของพี่กันต่อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่มาทำ buff ให้กับตัวนี้นะมันคุ้มหรือเปล่าครับแต่เท่าที่พี่มีคือตัวละครเนี้ยดีที่สุดแล้ว
และถึงในตอนนี้น้องๆก็อาจจะคิดแล้วนะว่าเอ้ยพี่เจ้า Nightmare Freddy ตัวนี้พี่เอามาจากไหน และตัวละครระดับ mythic อีก 2 ตัวนี้คือได้มายังไง นั่นก็คือนี่ครับ กับตัวละครรองของพี่ พี่ได้นำตัวละครนี้มาทำการ AFK ทิ้งเอาไว้ครับ unit ที่ตัวนี้มีก็จะมีประมาณนี้เลย มี mythic 1ตัวครับ แต่ว่าปัญหาของมันเลยก็คือมันไม่สามารถ trade ได้ครับทุกคน เพราะว่าใน map นี้การที่เราจะ trade ได้เราก็ต้องชนะให้ถึง 10 win ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาของพี่ครับ พี่มีเจ้า Nightmare Freddy พี่ก็ได้ทำการลงแบบง่ายครับในขั้นแรก ลงไปจนครบ 10 ตาครับ ในที่สุดพี่ก็ลงจนครบครับ แล้วก็สามารถ trade ได้สักที หลังจากนั้นพี่ก็ได้ออกไปที่หน้าล็อบบี้ครับ มาทำการ trade unit ให้กับตัวละครหลักใน map นี้ของพี่นั่นเองครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ เรียบร้อย และเงินก็ยังเหลืออยู่อีกพันกว่า พี่ก็ได้มาสุ่ม unit ครับ แล้วก็ได้ตัวละครระดับ mythic มาอีกหนึ่งตัว trade ให้กับตัวรองเป็นที่เรียบร้อยครับ กลับมาที่ ID หลักของพี่กันต่อครับ พี่ก็ยังดื้อครับ ยังสุ่มหา buff ให้กับเจ้า Nightmare Freddy กันต่อ จาก soul ตอนแรกพี่มี 220 ณ ตอนนี้มีไม่ถึง100แล้วครับ และมันก็จะลดไปเรื่อยๆ จนหมดนั่นเองครับทุกคน
โอ้ไม่นะทุกคนพี่ทำอะไรลงไปจาก buff ดีๆกลายเป็น buff กากๆ
และใครที่สนใจที่จะเติม Robux หรือ gamepass ครับ Crystal Shop คำต้องใช้แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องพี่แอ็คสมชื่อนะเขาจะได้จ้างพี่ยาวๆพักจากการสุ่ม buff ไปก่อนครับดูเหมือนว่ามันจะเกลือเหลือเกินพี่ก็ได้มาเปิดกล่องของขวัญที่พี่มีครับเปิดไปก็ใช่ว่าจะได้ตัวดีนะเกลือเหมือนเดิมครับทุกคนและอยู่ๆเซิร์ฟมันก็ได้รีครับกลับมาที่การสุ่ม buff กันต่อกับโซที่มีไม่ถึง100
โอเคครับทุกคน หมดไปเป็นร้อยครับกลับได้อันเดิมเออเหอะแล้วกูไม่กล้าสุ่มต่อเลยทีนี้ <laughs> ทำไมไม่ได้ Shadow วะคนอื่นแม่งก็สุ่มได้แต่อันดีๆทั้งนั้นเลย
และพี่ก็เพิ่งรู้ครับว่ากรอบลุงๆของมันนั้นคืออะไรมันก็เป็นตัวละครระดับ shiny นั่นเองครับซึ่งมันก็สามารถทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่เรามีลูกไฟลูกวิญญาณอะไรก็ไม่รู้ครับสามารถเปลี่ยน unit ของเราให้กลายเป็น shiny ได้ครับและตัวละคร shiny ของมันนั้นมันจะบวก damage 25% ครับพี่ได้เปิดกล่องที่พี่มีทั้งหมดและ unit ที่พี่ได้นั้นก็เป็น unit ใหม่อีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ยทุกคน ผมได้จิ้งจอกครับ โอกาสออก 5% ตัวละครระดับ mythic ครับทุกคนแล้วก็ได้ตัวละครระดับ epic ด้วยเป็น Nightmare เป็ดเฮ้ยตัวละครนี้ดีไหมวะโหเฮ้ยตัวละครนี้ใช้ได้ครับทุกคนโอเคไปขออนุญาตไปทำ buff เลยกันครับกับตัวนี้โอ้โห EP นี้บอกเลยว่าเติบโตอย่างรวดเร็วเดี๋ยวพี่ขอดู stat มันก่อนครับทุกคนตัวนี้พี่คิดว่าเอาเป็นลด cooldown น่าจะดีนะทุกคนเพราะว่ามันโจมตีช้ามากเลยเอาเป็นนี่ละกัน speed นะให้ได้สัก speed 3พอเลยโอ้โหแล้วได้ damage ลดโอเคครับ speed 3พอ
และพี่ก็ได้กลับมาเปิดกล่องต่อครับหวังว่าจะได้ตัวละครระดับ secret นะตัวกรอบแดงๆอ่ะยังไม่มีเลย
เปิดไป เฮ้ย กรอบลุงอ๋อมันเป็นระดับ shiny ครับทุกคนที่เป็นสีลุงๆอะนะถ้าตัว shiny มันก็จะได้ damage เพิ่มอีก 25% นะอ๋อพี่เข้าใจแล้วโอเคครับนี่ครับใช่ด้วยมันจะไม่ทับกับ buff ที่เราได้นั่นเองนะเข้าใจสักที
และพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปลงชั้นที่ 2 ของคืนที่ 1 ครับกับตัวละครที่พี่เอาไปก็จะเป็น Nightmare Foxy ครับซึ่งตัวละครนี้พี่ขอ spoil ไว้ก่อนเลยครับว่าดีมากๆกันเองครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้พวกเองอาจจะยังไม่เห็นความโหดของมันครับความโหดของมันนั่นก็คือ damage ที่แรงครับและบวกการโจมตีของมันเป็นแบบ splash นั่นเอง
Nightmare Foxy โคตรดีครับทุกคนคือการโจมตีของมันรู้สึกว่ามันจะเป็นการโจมตีแบบ splash นะพี่คิดว่าตัวละครนี้ต้องหา buff ดีๆนะดูดิโคตรตึงครับ เอ้ยอย่าบอกนะว่าแค่2 EP นี้คือพี่ก็ตึงแล้วอะ
หลังจากนั้นพี่ก็ได้ลุยชั้นที่ 2 แบบยาวๆครับไม่ว่าบอสหรือมอนตัวใดจะโผล่ออกมาก็โดนเจ้า Nightmare Foxy กับ Nightmare Freddy ของพี่จัดการไปครับกล่องของพี่ยังเหลืออีก 7 กล่องพี่ก็ได้ทำการเปิดให้หมดเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวกล่องมันบูดครับหลังจากที่พี่ได้เห็นความโหดของเจ้า Nightmare Foxy แล้วพี่ก็ได้มาทำการสุ่ม buff ให้กับมันครับเพื่อหวังที่จะได้ buff ดีๆแต่สิ่งที่พี่ได้นั้นก็คือ เกลือจากมหาสมุทรแอตแลนติกครับ และพี่ก็ได้เหลือ soul อยู่แค่4พี่ก็ไม่กล้าสุ่มต่อครับ เพราะว่าถ้ากูสุ่มไปอาจจะได้ buff กากกว่าเดิมก็ได้ครับ แล้วก็มาสุ่ม buff ให้กับเจ้าเป็ดเล็กน้อยพอครับ แล้วก็ไปลุยด่านกันต่อครับ พี่ก็ได้ลุยไปยาวๆเลยครับทุกคน buff ที่พี่ใช้ของเจ้า Nightmare Foxy ปัจจุบันก็จะเป็น damage 3ครับ ซึ่งมันได้ damage แรงมากๆครับ damage ของมันอยู่ที่1,000กว่าเลย แต่ว่าการโจมตีของมันนั้นช้าครับ 2.5 วิ พี่คิดว่าใช้เป็น buff ลด speed น่าจะดีกว่าครับ และพี่ก็ได้ลงมาถึงในคืนที่ 6 ของชั้นที่ 2 ครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว บอสมาถึงก็ไม่ได้ขยับไปไหนครับ วิ่งออกมาแป๊บเดียวโดนกูตบร่วงเลย